เต็มของที่จะไปหยาดน้ำนะคะ นี่คือเจ้าพะว่อง เราก็มาหยาดน้ำนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำบุญนะคะ ทำบุญปีใหม่ตรุษจีน ปีใหม่เมืองเหนือ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระเจ้านอน ก็คือวัดอรัญญาวาสีที่บ้านหนองเงินนะคะ หนาวมากค่ะ หันหน้ามาก่อน เออ สวยสวย ขาวขาว <laughs> สวยสวยขาวขาว
สวยค่ะ อืม
เราก็เอาข้าวหูช้างกับข้าวตะวันข้าวข้าวแตนนะเห็นไหมข้าว
อืมลืมแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ
วันนี้หมูข้าวหูช้างแล้วก็ข้าวข้าวปุ๊ก
ข้าวหูช้าง
มาใส่บาตรนะคะ
กับข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวเหนียว ยาวสีนะคะ ก็ที่บ้านก็จะเรียกวัดพระเจ้านอน วัดอรัญญาวสี เช้าเราก็จะใส่บาตรกันนะคะ พอตอนกลางวันเราก็มีแขกที่บ้านนะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมสนุกงานปีใหม่ตรุษจีนกับเราเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องน้องนนท์แล้วก็แนะนำกันมาตลอดนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องนนท์เชียงตุงด้วยนะคะ ถึงจะไม่สวยถึงจะไม่น่ารักแต่เราก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดูสาวๆกันนะคะ เช้านี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศวัดพระเจ้านอนคือวัดอรัญญาวสีก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พระสิงห์บุรีนะคะ นี่อยู่ติดถนนเลยนะคะ อยากเยอะๆนะคะ เผา ไข่เค็มที่เราทำวันก่อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ จะมีลาบ ลาบปลา ปลาเผา ปลานึ่ง
บักเนี่ยสองปี เดี๋ยวมาเซ็นสามหวย
แต่ละบ้านก็จะ มีแขกมาเยอะๆนะคะ วันนี้น้องอำนนท์มาที่บ้านนะคะ ตื่นเต้นมาก ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่เคยรู้จักกันนะคะ เคย เราเคยติดตามน้องอำนนท์นะคะ แต่น้องเขายังไม่รู้จักเรา เพิ่งมารู้จักกันวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องอำนนท์นะคะ ที่มาโปรโมทช่องให้พี่ น้องน่ารักมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอำนวลนะคะ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะคะ น้องอำนวลก็ได้มาที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนองเงินนะคะ
น้องเงิน
ก็เลยมาบ้าน
นะ พี่นนท์
พี่นวลนะคะก็ยังไม่รู้จักชื่อกันนะคะ
ช่อง
พี่เขาก็เพิ่งเปิดช่องนะคะ พี่เปิดช่อง
ช่องน้องนนท์เชียงตุงค่ะ
พี่เปิดช่องมากี่เดือนแล้วคะ
เพิ่งประมาณแต่เปิดนานแล้วเพิ่งมาทำสามสี่เดือนนี้
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะ ก็โปรโมทช่องให้พี่เขาด้วย ติดตามให้พี่เขาด้วยนะคะ ช่วยกันโปรโมทให้พี่เขาด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องอำนนท์นะคะ น้องเขา สวยแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้น้องอำนวลก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็แวะมาที่บ้านพี่เขาแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้รู้จักนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs>